สามารถทำให้มีหมายถึงอะไรฮะ
ใช่ค่ะ
อาหารเนี่ยครับอาหารที่เลี้ยง
คือกำลังพูดง่ายๆว่าเราอยู่ในแลบนะ
อืม
สัตว์จะมีอะไรก็แล้วแต่หลังจากสกัดมาเป็นโปรตีนแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่ามันกินอะไรก่อนที่โดนสกัด
ใส่เข้าไปได้ อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะ
พวกนี้เขาก็ให้ลองไปเรื่อยมันมีความสำคัญมากเรื่องของ
ครับ
ค่ะ
โปรตีน
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดว่าโปรตีนที่คุณทำมาเนี่ยมันมีส่วนผสมอื่นๆที่ไม่ต้องไปซื้ออย่างอื่นมาใส่เพิ่มอีกถูกไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
มันมาธรรมชาติอยู่แล้ว
อืม
นะอันนี้คุณก็จะมีทำสกัดเหมือนกันหรือว่าขายเป็นตัวอย่างนี้ด้วยป่ะ
มีแบบนี้ด้วยครับเป็น packaging แบบนี้เลยครับเป็นอบแห้ง
แพคเกจิ้งแบบนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นแพคเกจิ้งอย่างนี้นะครับผมก็ไปร้าน
ที่เชียงใหม่
ที่ <laughs> After You นะครับซื้อขนมกินแม่แพคเกจิ้งดีจังเลยดูสิฮะนี่มาเป็นอย่างนี้
เออ ครับ
Black Soldier Fly Larva เห็นไหมครับอันนี้คือ
อืม
สะอาดแบบที่เรียกได้ว่าจากแลบมาจนถึงจุดนี้ที่เขาแห้งแล้วเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไม่มีอย่างอื่นเข้ามาส่วนผสมเลย
ไม่มี
ครับ
ไม่มีค่ะ
ครับ
ไม่มีเลย
ครับ
ถ้าคุณไม่เชื่อผมจะกินให้ดู
กินได้ครับนี่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
กินได้ค่ะ
ลูกมึงยังเล็กนะ กูขี้เกียจดูแลเมียแล้วก็ดูลูกคุณ
ไม่มันสะอาด เชื่อว่าสะอาดกว่าที่เมียกูทำให้กินเยอะ
อันนี้คุณเฮ้ยคุณกินได้เอ้ยขอโทษอันนี้คือถาม
ค่ะ
ว่า คนกินได้อะฮะ
กินได้ครับ
กินได้ค่ะ
กินได้เพราะมันสะอาดมากมันสะอาดมาก
เพราะจริงๆเราก็ทำมาเป็นอาหารคนแล้ว
เฮ้ยเคยทำมาเป็นอาหารคนด้วยเหรอ
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โปรตีนคือเราสกัดมันมาเอามาทำอะไรบ้างไหน
เอามาทำเป็น powder ครับรบกวนขอ powder หนะครับน้องพี
อืม
powder นี่
อ่านี่คนนี้น้องพีนะครับเป็น operation ที่นี่ครับ
ครับ
อ๋อพี่เป็นคนจริงๆแล้วเป็นคนคุมทั้งหมดที่นี่
ใช่ครับ
อ๋อคอยดูแลอยู่ตลอด operation
ใช่ครับเนี่ยครับก็เราก็จะเอามาทำเป็น powder แบบนี้ นะครับ
นี่ผงเป็นผงแบบนี้นะ
ก็มี powder นี้
taste note มันจะเป็นเหมือนถั่วอัลมอนด์ครับ ลองดมดูได้ครับ
เดี๋ยวนะ
คุณพูดซะน่ากินเลยถั่วอัลมอนด์น่ะ
เออนี่ผมกลืนน้ำลายสามเอือกแล้ว
ถอดก็ได้
เอาเป็นมึงก็กินอ่ะ
อืม
ดมให้ดม
กลิ่นมันไม่ค่อยมีอะพี่
ไม่มีต้องถอด
มันใส
จริงๆเราทำออกมา2 process ค่ะเพื่อที่ให้ taste note มันต่างกันเอาไปทำอาหารได้ต่างกันอย่างตัวเนี้ยเราไม่ได้พูดเองว่า
อืม
taste note มันเป็นถั่วอัลมอนด์แต่ว่าเราทำวิจัยด้วย
กลืนน้ำลาย <laughs> กลืนน้ำลาย
เอาตรงๆนะ กลิ่นเหมือนรถด่วน
ค่ะ
ผมเคยรับประทานรถด่วน
ค่ะ
อันนี้คือกลิ่น ที่ใกล้เคียงมากๆผมว่าใกล้เคียงมาก มันเหมือนรถด่วนอะรถด่วนเข้มๆ
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
อันนี้เราไม่ได้ add on กลิ่นอะไรเลยแต่ว่าเราใช้การ
อืมอืม
process ต่างๆแล้วก็ระยะ
อันนี้ process ต่างๆก็คือเอาตัวอย่าง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นี้มาก่อนแล้วก็มาทำ
ครับ
process ให้มันเป็นอย่างนี้
ใช่
มัน
อืม
ค่ะ
เป็นตั้งแต่ตัวสดเลยครับตัวสด process หนึ่งแบบนี้ตัวสดอีก process หนึ่งก็จะเป็นแบบนู้น
อืม
ใช่ค่ะซึ่งกลิ่นก็จะ
อ๋อโอเค
อบแห้งต่าง
ต่างกัน
ขั้นตอน
กัน ครับ taste note ก็จะต่างกัน
ต่าง กันว่า process สีนี้ ใช้วิธีทำแบบหนึ่งสีนี้ใช้วิธีทำแบบหนึ่งเอาอย่างนั้นก่อน
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาบดให้มันเป็นผงแบบนี้ก็จะมีกลิ่นไม่เหมือนกันรสชาติ
ครับ
ไอ้ยาอันนี้ก็เหมือนกาแฟโกโก้เหมือนเฮ้ยลองดมดูอันนี้จะคนละกลิ่นกับอันนั้น
มันจะออกมี spice เล็กๆด้วย
เอาตรงๆนะเหมือนอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เหมือนอะไร
ไมโล เฮ้ยจริงๆไมโลโอวัลติน
ก็ มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าผมว่ามันเขาเป็นแลบไงเขาสองคนเขาก็นั่ง
เฮ้ย ไม่ได้ใส่กลิ่นโทษนะไม่ได้ใส่กลิ่นนี่คือกลิ่นธรรมชาติที่ผลิตออกมาเลย
ไม่ได้ add on กลิ่นค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยน่ากินมาก
ผมอยากรู้อย่างนี้มันอยู่ที่ว่าคุณไปทำ process ใน lab อย่างเช่นไปอบแห้งหรืออะไรต่ออะไรหรือมันอยู่ที่อาหารที่คุณให้พวกมัน
ค่ะ
ทั้งสองแบบเลยครับทั้งสองอย่างเลย
ทั้งหมดค่ะ
อ๋อแปลว่ามันมีทั้งอาหารด้วยที่คุณเลือกคัดให้มันกินจนถึงตัว
ครับ
อืม
นี้แล้วก็ไป process ใน lab
รวมไปถึงเรื่องระยะการเก็บเกี่ยวด้วยครับ
ครับ
วันเวลาของเขา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างสมมุติว่าตัวหนอนเนี่ย
ครับ
มันอยู่ได้กี่วัน
14ครับ
มันเกิดมาปุ๊บมันเป็นหนอนอยู่14วัน
ครับโดยประมาณครับ
อืม
เอาง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะกินให้ดูก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสะอาดกินได้ก่อน 2
มัน เกรดที่คุณคนกินได้ผมชอบนี้เพราะผมสงสัยว่าทำอาหารโทษนะฮะอาหารน้องสัตว์เนี่ยเสร็จแล้วมันสามารถคนกินได้ด้วยเนี่ยมันไม่เคยได้ยินมาก่อนสำหรับผมนะ
ค่ะ
ต้นตอมันสะอาด
ใช่ค่ะ
แค่นั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วไง
อืม
พอต้นตอมันสะอาดเนี่ยแล้วเขาคุมเป็นระบบปิดเนี่ยมันเอาไปทำอะไรยังไงก็ได้
อืม ครับชิม
นะฮะชิมเอาอันไหนคุณอยากให้ผมกินไหน
ตัวนี้ค่ะถ้าเป็นตัวนี้รสชาติจะเบาหน่อย
ไม่ต้องเบาแล้วมันแบบ
ตัวนี้รสชาติมันจะหนักค่ะน่า
คุณวิลลี่ เซ็นอะไรไว้ก่อนไหม
ไม่เหมาะกับให้คนทาน
เซ็นอะไรไหม
อ่ะนี่คือ เวลาอบแห้งแล้ว
ครับ
ค่ะ
หนอนเวลาอบแห้งแล้วอันนี้ดูจากตัวแล้วเนี่ยกี่วัน
นี้ประมาณ14วันครับ
พอดีเป๊ะ
14 พอดีเป๊ะเต็มแม็ก
ครับครับ ครับตัวใหญ่ยาว
นะ ตัวใหญ่ตัวยาวแล้วก็มีประโยชน์
ครับ
อืม
บางคนที่กินรสด่วนจะไม่ตื่นเต้น
อืม
ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเขาบอกว่ามาจากอาหารสำหรับสัตว์แต่เราจะกินเลยเพราะว่ามันไม่ใช่รสด่วนอันนั้นเขาจะเชื่อว่ามันมาจากหนอนไม้ไผ่
อืม
เอามันสะอาดมากไม่เคยเจออะไรเลย
ค่ะ
อืม
ไอ้นี่สะอาดกว่าเพราะอยู่ในแลบไม่เคยเจออะไรมากกว่านั้นอีก
ค่ะ
ครับ
ได้เลยให้เปิด Netflix เลยเดี๋ยวกูกินต่อ
แม่ คุณนี่
อะไร
พี่อ๋อยจะลอง
กินเป็นๆได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะได้ค่ะเคยกินกันมาแล้วค่ะ
มีคนถาม กินเองสิ
เอาเป็นว่ามันเป็น process ของ lab
เฮ้ยนี่
จะได้ดีที่สุด ใช่ป่ะ
มันจะเข้มข้นกว่ารสด่วน
ใช่
เอา
อันนี้คือท็อปปิ้งนะครับเป็นอาหารเสริม
ค่ะ
โรยหน้าให้กับเต่า
ครับ ครับเป็นตัวกระตุ้นให้เต่าให้น้องเต่ากินอาหารง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเต่าหรอก แค่มนุษย์อย่างเราดมๆไปยังกระตุ้นเลย
คือมันสะดวกอะผมว่ามันสะดวกเพราะว่าบางทีกินผัก
จริงๆ
ค่ะ
ครับ
เยอะๆมันก็รกมันก็เหลือมันก็อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้
ครับ คือบางคนอาจจะยังเข้าใจผิดว่าแบบให้เต่ากินแต่ผักผักบางอย่างทำให้เต่าเกิดยูริกเยอะ
ค่ะ
อืม
มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
จ้ะเลย
คุณมีเว็บไซต์ไหมเนี่ยอาหารต่างๆที่คุณทำเนี่ย
ครับ
เว็บไซต์กำลังทำครับแต่ตอนนี้ที่เข้าได้เลยคือเพจ
Exofood เนี่ย
Facebook ครับ
Facebook พิมพ์คำว่า
Exofood Thailand ครับ
ครับ
Exofood Thailand แล้วก็คุณก็จะมีของที่คุณผลิตแล้วขาย
ใช่ครับ
ยังไม่หมด
อืม
ยังไม่หมดครับ
ยังไม่หมดมีอะไรบ้างไล่มาสิ
อืม
ก็จะมีเนี่ยครับมี BSF มีอาหารเต่า
อาหารเต่า
Mr. Uncle X Exofood Thailand มี BSF อบแห้ง
อืม
มีดูเบีย
เอาละนี่คือนวัตกรรมต่อเนื่องที่แบบน่าสนใจมากกับโปรตีนเลยแหละ
ค่ะ
คุณที่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นที่ที่เป็นแลบด้วยเป็นที่แชร์ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นที่ที่แบบเปิดเป็นการศึกษาใครที่อยากจะเรียนรู้ก็สามารถมาได้
ใช่ครับ
จริงป่ะ
Exofood
อย่างกลุ่มน้องการ EP ที่แล้วอะครับเขาก็จะมาคุยเรื่องอาหารกันว่า
ครับ
ตุ๊กแกควรจะกินอะไร
อืม
ครับ
ปริมาณเท่าไหร่เขาก็จะมาทำเวิร์กช็อปทำบ้านตุ๊กแกทำนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย
อืม เฮ้ยดีดี
ไม่มีความลับ
ดีฮะ
ใช่ครับ
จริงๆมันก็เปิดแชร์เพื่อจะได้เพราะว่าคนมันชอบเหมือนกัน
ใช่
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็มาที่นี่
ครับ
ขอข้อมูลทำอะไรต่ออะไรก็ได้คุณว่าในอนาคต จากฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มวัวจะกลายเป็นฟาร์มของ BSFL
อืม
B เป็น cricket เป็นฟาร์มแมลงเป็นอย่างนี้เป็นไปได้ไหม
มีมากขึ้นแน่ๆครับเพราะว่าอย่างเจ้า BSF เนี่ยถือว่าเป็นไทย Wisdom นะครับเป็นภูมิปัญญาไทยเพราะว่ามีอยู่ตามภาคเหนือ
อืม
นี่คือ คุณไม่ได้ import แมลงตัวนี้มาจากไหนนี่คือแมลงไทยเหรอ
ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
อ๋อเหรอ
เสร็จแน่
เฮ้ยดีว่ะ
ถ้าจะคุยเรื่องเวิร์กช็อปต้องเรียนเชิญคุณลีกับคุณพีมาช่วยอธิบาย
อืม
เฮ้ยมาเลยได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
อ่ะมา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 
มาคุณลีเข้ามาหน่อยสิคุณลีเราเคยเจอกันอยู่แล้วมาแล้วครับสองท่านนี้นะฮะคุณลี
สวัสดีครับ
กับ คุณเลยนะ
พีครับ
คุณพี
ใช่ครับ
ลีกับพี
รีพี
รีพี
ลีพีครับผม
อ่า
<laughs>
เออขอโทษนะฮะร้านโรตีอยู่ไหน
นะฮะ เนี่ย
ตามสระเมตรม
เห็นเขาบอกอ่ะเออเนี่ยถ้าแบบไม่ใส่เนี่ยเขาบอกว่าเขาแค่ขายโรตี
โรโด
เฮ้ยโอเคอยู่ยังได้อยู่นะฮะ
เออ อ่ะถามเรื่องเวิร์กช็อปเมื่อกี้อะเวลาเขาอยากจะมารู้อะไรพวกเนี้ยคุณจัดเวิร์กช็อปยังไง
ค่ะ
ทีนี้มันก็มีมาไม่กี่คนมาเป็นกรุ๊ป
อ่า
สำหรับเป็นกรุ๊ปก่อนเขาก็จะเริ่มสตาร์ตตั้งแต่หลังฟาร์ม
อ่า
ในพื้นที่นี้จริงๆมันเป็นฟาร์มลุงลีฟาร์มไส้เดือน
ครับ
นะครับแล้วก็มีฟาร์มแมลงแยกออกมานะครับบางคนเขาอยากจะรู้ทั้งหมดเลยไอ้เดินเดินเห็นเป็นบ้านช่องมาเนี่ยแล้วอยู่ๆมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงทำอะไรกันเขาก็อยากรู้
ครับ เออ ครับ
เราทำเรื่องจัดการขยะแยกขยะ
อืม
เศษอาหารเลี้ยงไส้เดือนแยกขยะพลาสติกแล้วก็ทำเรื่องของโปรตีนทดแทนแมลงในตอนนี้นะครับก็สามารถ
อืม ครับ ครับ อืม
register เป็นกรุ๊ปเป็นองค์กรมาได้อย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วจบออกแบบมาเหรอเหลือ
จะบอกสายออกแบบกันครับฝั่งนี้ออกแบบฝั่งนี้บริหาร
อืม
คุณก็จะออกแบบ
ใช่ครับ
ระบบว่าพาดูอะไรยังไงบ้าง จัดการอะไรยังไงบ้าง
แล้วก็มี product
ครับ
Product ต่างๆครับ
ด้วยใกล้ที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเหมือน เตรียมจะจัดเวิร์กช็อปเป็นบ้านเต่า งานไม้ว่ามันจะไปอยู่ในบ้านแล้วมันจะ
อ่า
ครับ
สวยมันต้องระยะเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หลอดไฟต้องอยู่ตรงไหน
อ่า
นะครับพี่ก็จะมาจัดการ
ดูตรงเรื่องนี้
ทำเป็น product ออกมาแล้วก็มีให้คนสมัครเข้ามาเวิร์กช็อปเป็น community
เออน่ามาเรียนน่าเข้ามา
ในอนาคตคุณลี สุดท้ายแล้ววิธีการใช้ชีวิตของเรากับการที่แบบ อีกหน่อยเราต้องไปซื้อของข้างนอกเข้ามาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหม มันเริ่มเหมือนแบบว่า ทุกอย่างที่อยู่ข้างนอกที่เราไปหาเนี่ยมันเริ่มอยู่ในบ้านแล้ว
เหมือนบ้านฝรั่งเหมือนดูหนังฝรั่งเมื่อ10 ปีก่อนมันปลูกผักหลังบ้านสนามหญ้ามันเริ่มไม่มีแล้วมันเริ่มเอามาแปลงผักหลังบ้านตอนนั้นเมืองไทยยังเป็นสนามหญ้าอยู่
อืม อืม
ใช่
ครับ
ตอนนี้คนไทยเริ่มมาทำเป็นแปลงผัก
อืม
เหมือน
อยู่บ้านยิ่งโควิดตอนนี้อยู่บ้านทำอะไรปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์
อืม ใช่
แล้วสิ่งที่เราทำคือปุ๋ยและอาหารสัตว์ไม่ตรงตรงไหน
อืม
ไม่ตรงตรงไหนมันครบวงจร
เราเห็นภาพ ใช่เราเห็น
อืม
มีปุ๋ยมีอาหารสัตว์สัตว์ออกมาสัตว์ขี้ออกมากลายเป็นปุ๋ยอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้เก็บ
ภาพ วนอยู่ใน system
อืม
ผักของเรามาให้เต่าด้วยแบ่งกันกินกินกิน
อืม
เราไม่ต้องไปพูดว่าของเราดีนะอย่างนี้เขามาแล้วเขาเห็น system เห็นวงจรทั้งหมดแล้วจะทำเป็นชีวิตประจำวัน
ครับมัน
ติดต่อยังไงติดต่อยังไง
นี่
เขาจะเป็นของโซนไส้เดือนเนี่ยก็เป็น
อังเคิลลี
อืม
Line at Uncle Farm
อ่า
แต่ถ้าเป็นของห้องแมลงเนี่ยก็ต้องเป็นเคสไปอย่างเช่นมาเป็นกรุ๊ปเนี่ยก็เป็น at exofood
ใช่
ค่ะ
นะครับ
ติดต่อมาเลยเดี๋ยวเราขึ้นให้หมดเลยนะฮะผมบอกให้แนะนำบางครั้งมากันแบบเป็นองค์กรก็ได้
ครับ อืม
บาง
ค่ะ
มาเป็น
ครั้งมากันเป็นแบบครอบครัวเพราะว่าลูกเรียนด้วยกัน
อืม
พ่อแม่นัดกันเซตนั้น
อืม
ค่ะ
แล้วก็มาดูกันพร้อมๆกันจะสนุก
ครับ
แต่อย่า
มาก
walk in เข้ามาเพราะว่าที่นี่เราจะไม่ได้เป็นแบบเปิดให้คนเข้าจะต้องลงทะเบียน
อย่า walk in เพราะว่าถ้าคุณ walk in เข้ามาพวกเราจะ walk out ครับ
ไม่คือถ้าเกิดคุณนัดล่วงหน้าเนี่ยนะเขาก็จะเตรียมอะไรได้
อืม ใช่เพราะว่า
ใช่ครับ
แต่ถ้า
เราต้องช่วงนี้ต้องระวังไง
ติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากได้ข้อมูลเยอะแยะมากมายและอยากได้อะไรเพิ่มเติมติดต่อกับเขาได้เลย
ครับ ครับ
ใครเอาแคบหมูผมบ้าง
ไม่ใช่สิ
นี่ไปกินกับก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
เริ่มกินกันแล้ว
แหมชอบนะเราเนี่ย
เฮ้ยขอบคุณมากนะวันนี้ได้ข้อมูล
ครับ
ค่ะ
มากสนุก
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มากเลยครับ
ค่ะ
มากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ครับความสนุกสนานแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะฮะถ้าใครอยากให้เราไปไหนหรืออะไรเนี่ย
อ่ะ
inbox เข้ามา
inbox เข้ามาเราจะไปให้ขอบคุณมากนะครับกด
จ้ะ ครับ
subscribe และ notification ด้วยและการลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีคร
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
ั บ
เอาโรตีโรตี <laughs>
ไม่ต้องแล้วนี่